สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเยาวชนนะครับ วันพุธวันพุธสีเขียว
กลับมาเจอกันอีกแล้ว
เจอกันทุกวันพุธ
วันนี้วันพุธ เวลาสองทุ่มตรงนะคะ
อืม
เจอกับเราสองคนอีกแล้ว นะคะทีมส้มเขียวหวาน
ส้มส้มเขียวหวานนะฮะ
ส้มเขียวหวานเพราะวันนี้วันพุธไงพี่ก็ใส่สีเขียวไงเสื้อเยาวชนไง
ผมก็ใส่เสียส้มนะครับ
เสื้อสีส้มเสื้อของอะไรคะพี่ก้อง
เสื้อของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเตรียมทหารลาดกระบัง
ไอ้นะคะโฆษณาตลอดโฆษณาตลอดนะคะ
มานะครับ ที่มัธยมมาได้นะครับ
<laughs> ขายของตลอดเป็นไงบ้างพี่ก้องสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะสบายดีไหมคะ
ขายของ ของกัน สบายดีครับ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังตัวเองเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้โควิดดูแลสุขภาพด้วยนะครับทุกคน
อ๋อ อืม แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างในการที่เราไปทัวร์ชมรมภาคใต้ใช่ไหม
อื้อหือ
ภาษาใต้คล่องขึ้นบ้างหรือยัง
ภาษาใต้คล่องขึ้นนิดนึง
นิดนึงเองเหรออ่ะลองทวนสัปดาห์ที่แล้วพี่ยุ้ยสอนภาษาใต้เป็นหนึ่งคำนะคะ
<laughs> นิดนึง
คำว่าอะไรจำได้ไหม
ว่างเวิร์ดใช่ไหม <laughs> ออกเสียงถูกก็แบบไม่รู้
เออ สำเนียงออกไปทางแบบว่าใต้อีสานตอนบน
อ๋ออีสานตอน มาจากโซนนั้นนะโซนนั้นนะ
เออ ใช่ใช่นะคะก็สัปดาห์ที่แล้วนะคะพี่ก้องกับพี่ยุ้ยก็พาไปทัวร์ชมรมที่อยู่ภาคใต้ใช่ไหมคะจังหวัดสงขลา
อืม ใช่ครับ อืม
นะคะและสัปดาห์นี้ก็เหมือนกันค่ะพี่ก้องไหนๆเราไปภาคใต้แล้ว เราก็ไปทัวร์ให้สุดๆไปเลย
อือหือ
นี่ ก่อนที่เราจะแนะนำชมรมนี้พี่ก้องนะคะขอหัวใจสำหรับพี่ๆเยาวชนที่อยู่ทางภาคใต้หน่อยได้ไหมคะกดหัวใจกันเข้ามาเลยปิ๊ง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 
ครับ ปิ๊ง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 
เออ <laughs> มีคอมเมนต์บอกว่าแล้วภาคอื่นล่ะคะดูได้ไหมพี่ก้อง
ถ้าคืนก็ดูได้ครับ มาเลยมา
ภาคอื่นก็ดูได้ค่ะกดไลค์นะคะกดแชร์ได้เลยนะคะเดี๋ยวรับรองค่ะสัปดาห์ต่อไปเดี๋ยวเราไปทัวร์แน่นอนนะคะ พี่ก้องก่อนที่เราจะไปเปิดตัวชมรมนี้นะคะไหนๆก็มาภาคใต้แล้วถ้าพูดถึง
ครับ อืม
อาหารใต้ดีกว่าสัปดาห์ที่เราไปภาษาใช่ไหมอาหารใต้ ชอบหรือว่ารู้จักเมนูอะไรบ้าง
อาหารใต้เหรอ อาหารใต้เนี่ย มีอะไรบ้างนะอาหารก็จะมีเอกลักษณ์คือค่อนข้างรสเผ็ดนะแต่ที่ ไปมีอะไรนะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ
เรียกอะไรอ่ะ
ที่มันแห้งๆอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
เป็นแท่งๆไอติมเหรอ
ไม่ที่มันแห้งๆอ่ะที่มันเป็นคั่วเผ็ดๆอ่ะ
แห้งๆเป็นคั่วเผ็ด
คั่วกลิ้งเปล่าใช่ไหม
ไม่รู้เอางี้เดี๋ยวให้พี่ๆเยาวชนมาคอมเมนต์ตอบให้ว่า
อืม
อาหารที่พี่ก้องคิดถึงเนี่ยเมนูทางภาคใต้เป็นแห้งๆใช่ไหม
ถ้าเป็นแห้งๆแล้วก็มีเครื่องเทศหนักๆหน่อยแล้วก
เป็นแห้งๆเป็นผัดๆมีเครื่องเทศห็นักๆหน่อย
อืมออกสีเหลืองๆออกสีเหลืองๆมั้งที่ผมกินใช่ใช่น่าจะอาหารใต้
ออกสีเหลืองๆ โอเคโอเคนะคะเดี๋ยวจบคลิปเดี๋ยวให้พี่ๆเขาคอมเมนต์ตอบว่าสรุปแล้วเมนูที่พี่ก้องคิดถึงเนี่ยมันคือเมนูอะไรดีไหม
ดีครับ
โอเคและระหว่างนี้ค่ะพี่ก้องชมรมที่เขาอยากจะมาออกวันนี้เขาพร้อมอยู่แล้วค่ะ
<laughs> อืม
ได้แก่ชมรมอะไรพี่ก้องบอกไปเลย
ไปพบกับเขาเลยนะครับ โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคม
จังหวัดนคร
นครพนม
ไม่ใช่
เฮ้ยนครศรีธรรมราช
ถูกแล้วไปเลย
โอเค ไปเลยครับ
เลย
ค่ะ พี่ปูนะคะ ประธานชมรมเยาวชนสร้างชาติโรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ปูต้องขอเล่าว่าชมรมของเรานะคะ เกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะ เนื่องจากพี่เป็นหนึ่งในตัวแทนนะคะของโรงเรียนนะคะ ได้ไปเข้าร่วมกิจกรรมโครงการค่ายเยาวชนสร้างชาตินะคะ NBI Youth Club รุ่นที่ 8 นะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะ และได้เข้าร่วมทำกิจกรรมต่างๆ มากมายที่สนุกสนานมากเลยค่ะ แล้วก็ได้กลับมาต่อยอดนะคะ สร้างเป็นชมรมเยาวชนสร้างชาตินะคะ โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมต่อนะคะ โดยในปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะ ปีการศึกษา 2563 นะคะ ได้มีพี่อีก2คนนะคะ พี่เมย์และพี่นินนะคะ โดยมีพี่นินนะคะ เป็นประธานชมรม ในปีการศึกษาที่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมโดยการ ให้หัวหน้าแต่ละชั้นเรียนนะคะ เข้ามาร่วมกิจกรรมค่ะ โดยกิจกรรมของเรานะคะ จะจัดขึ้นในทุกๆวันอังคาร ในคาบชุมนุมของโรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมนะคะ และในปีนี้นะคะ เราได้รับสมาชิกใหม่เพิ่มนะคะ แต่เนื่องด้วยในสถานการณ์โควิดนะคะทำให้เราไม่สามารถไปโรงเรียน แล้วก็สามารถทำกิจกรรมร่วมกันที่โรงเรียนได้นะคะ เราจึงมีการ จัดอบรมออนไลน์นะคะ โดยได้ร่วมมือกับพี่ๆบัณฑิตอาสา และก็พี่ๆมหาลัยนะคะ ทำกิจกรรมร่วมกันผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ แล้วก็มีพี่ๆแกนนำ ของชมรมเยาวชนสร้างชาติโรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมนะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนหลักในการทำกิจกรรมของเรานะคะ หากสถานการณ์ดีขึ้นนะคะพี่หวังว่าเราคงจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพีรพัฒน์ศรีสุขใสนะครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5 ตอนนี้นะครับผมก็ดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานชมรมเยาวชนสร้างชาติของโรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมครับผม ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธัญรัตน์ พรหมบริสุทธิ์ ชื่อเล่นอ๋อมนะคะ ทำหน้าที่เป็นเลขานุการ ของชมรมเยาวชนสร้างชาติ โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ขอแนะนำตัวเลยละกันนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอิสริยาพรเครือจันทร์ หรือชื่อเล่นว่าปอนะคะ เป็นตัวแทนสมาชิกเยาวชนสร้างชาติ โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมอยู่ฝ่ายกิจกรรมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิษณีสำลีแก้ว ชื่อเล่นชมพู กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 อยู่ฝ่ายกิจกรรมของชมรมเยาวชนสร้างชาติ โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมค่ะ
ว้าว
ไม่ธรรมด เลยนะครับโอ้โรงเรียนนี้ไม่ธรรม้ดาเลยนะครับ
โอ ไม่ธรรมดาเลยโรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมนะคะโอ้น่าประทับใจมากเลยพี่ก้อง
บอกเลย อืม
อ๋อเห็นก็รู้สึกว่ามีอุดมการณ์ทุกครั้งเลยใช่ไหมคะเวลาเห็นพี่ๆทำกิจกรรมทำCCS
อืม
กันเนี่ย ใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับ
พี่ก้องมีอะไรอยากจะพูดถึงพี่ๆเขาไหมคะ
อื้อฮือบอกแต่ว่าบอกไว้เลยครับว่าเนี่ยแต่ละชมรมนี่คืออัดแน่นมากอัดแน่นทั้งอุดมการณ์แล้วก็แบบเราเสียสละเพื่ออุดมการณ์เพื่อประเทศที่อารยะของเรา
เย
ถือว่าแบบ
้นะคะ
ปรบมือรัวๆให้กับทุกชมรมนะครับที่ผ่านมาแล้วก็สัปดาห์นี้ก็สุดยอดไม่แพ้กันครับ
ใช่ค่ะก็ประทับใจมากๆเนาะสำหรับโรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมนะคะจังหวัดสรุปจังหวัดอะไร
จังหวัดนครศรีธรรมราช
ใช่แล้วนะคะก็สัปดาห์ต่อไปรับรองค่ะพี่ก้องไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางอีสานใต้นะคะเราจะพาไปทัวร์ให้หมดเลยนะคะและสัปดาห์นี้นะคะเมนูนั้นของพี่ก้อง <laughs> สรุปคืออะไรมีคนคอมเมนต์มาไหม
ผมว่าน่าจะคั่วกลิ้งนะ
มี
ใช่ป่ะ
คั่วกลิ้งนะ <laughs> เออนะคะเมนูคั่วกลิ้งใช่ไหมคะจังหวัด
น่าจะคั่วกลิ้ง
นครราชสีมาเอ้ยนครศรีธรรมราช
<laughs>
โอเคนะคะก็ มันเดี๋ยวพูดถึงคั่วกลิ้งเดี๋ยวก็หิวแล้วพี่ก้อง
อืม
พี่ว่าเราสองคนต้องไปหาอะไรกินแล้วตอนนี้ นะคะ
ดีเลยครับ
โอเค
ดีเลยครับมื้อดึก
ก่อนที่เราจะไปหาอะไรกินนะคะเราฝากรายการก่อนดีไหมคะพี่ก้อง
ครับ โอเคครับ พี่ๆครับอย่าลืมนะครับเวลา สองทุ่มตรงครับของทุกวันพุธนะครับวันพุธสีเขียวนะครับเจอกันที่เดิมนะครับ
ใช่แล้ว
NBI Youth ครับอย่าลืมนะครับสองทุ่มตรงนะครับเรามาเจอกันที่นี่ที่เดิมครับแล้วไปลุ้นกันครับว่าอาทิตย์หน้าชมรมไหนจะได้มาเป็นชมรมต่อไปที่จะมาออกรายการ NBI Youth Open Club ของเรานะครับไว้เจอกันนะครับพี่ย้อย
ใช่แล้วนะคะ วันนี้พี่ก้องกับพี่ยุ้ยนะคะขอลาไปก่อนนะคะไปทำคั่วกลิ้งทานแล้วค่ะไม่ไหวแล้วนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>
บ๊ายบายพี่ก้องบ๊ายบายั
สวัสดีคร บ
พี่ก้องบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>
<laughs>